นี่กระบะครับ นี่กระบะครับ นี่กระ ครับ นี่กระบะครับ นี่กระบะครับ
อย่าดูแต่ข้างหน้า
ข้างหลังเยอะ ไฟแตก
ใช่ไหมเนี่ยข้างหลังตรงนี้
หมดแตกหมดเลยไม่เหลือสักอย่าง
อันนี้ยี่ห้ออะไร
มิตซู มิตซูทีเดีย
เป็นแม็กด้วย
แม็กเตอันนี้รถผมเปลี่ยนนานสถานการณ์ หลุดหมดแตกหมดไม่เหลือเลย
เพิ่งไปเปลี่ยนยางมายังใช้นี่ไม่คิดเลย
ไฟไฟวันนี้แหละ
ของพี่ของพี่ตีราคาพี่จะยังไงเนี่ยอย่างคันนี้เขาตีราคาอะไรไงหรือว่าขายทะเบียนหรือยังไงพี่
ทะเบียนนี่ไม่น่าขายนะทะเบียน ก็ต้องน่าจะตี ขายซากอะประมาณนี้
ได้เท่าไหร่พี่ได้คุยกับเขาบ้างไหมหรืออะไร
ตอนนี้คุยกันเบื้องต้นเขาว่าดูตามปีครับ
เขาจะดูตาม
ดูตามปี หนึ่งสองหนึ่งหกกทม
ผมขับแรปเตอร์ลูกพี่ยังเวลาเหยียบเบรก เวลาเหยียบเบรก
จอดเรียงกันอยู่หน้า
สุสานรถ
แบบแบบ
รีโว
เก้าหกหนึ่งสองหนึ่งหก
ตาตาเลย เออ ถ้ากูไม่ดู มันไม่มีหรอ
นะมันหมุนอย่างนี้ถุงลมยังไม่แตกเลย
ปัดตูดเลยอ่ะครับผม
โดนอีกสองคัน
ครับผมรถทั้งหมดเก้าคันนะรถทั้งหมดที่จอดอยู่อ่ะเก้าคันแต่ว่าโดนแค่เจ็ดนะครับโดนแค่เจ็ดคน
เมื่อเช้าเห็นว่าอาจารย์นี่เห็นเหตุการณ์ใช่ไหมอาจารย์
ครับพอผมยืนอยู่หน้าโรงเรียนเด็กนักเรียนเนี่ยกำลังจะออกจากโรงเรียนผมก็ดูเด็กนักเรียนว่ามาโรงเรียนแต่งตัวไม่ดีๆหน่อย ครับ
นั้นเด็กกำลังจะเดินออก
เด็กกำลังจะเดินออกครับอ่าเด็กกำลังจะเดินออกแล้วก็พอมาเดินออกไปก็นั่นแหละครับผมก็สลบเข้ามาข้างใน ตรงข้างรั้วโรงเรียนไปยืนดูมันแอบดูมันก็ แป๊บเลย วิ่งออกไปดูเลยเพราะว่ารถผมรถผมโดนเอ้าไอ้ห่ารถกูผมก็พูดอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งออกไปดู
อืม
ไม่ได้สนใจเลยเลยครับ
อืม
แต่โชคดีที่ว่าเรายังไม่เดินออกไป
อืมช่วงที่พออาจารย์เห็นเหตุรถมันหมุนอาจารย์ได้เข้าไปช่วยคนเจ็บหรืออะไรไงไหมหรือยังไง
ไปดูรถตัวเองก่อนครับพอดูรถตัวเองโอ้ก็คือ เรารถรถเราเนาะมันซ่อมได้ก็เลยวิ่งไปดูคนเจ็บคนเจ็บก็โผล่หัวออกมาคนเจ็บเป็นไรไหมก็วิ่งไปถามเขาบอกไม่ได้เป็นไรก็โผล่หัวออกมาอ๋อโอเคไม่ได้มีอะไรเจ็บไม่หักไม่อะไร
เขาออกตรงไหนเขาออกกระจกหน้าหรือออกข้างๆหรืออะไร
ผมก็โทรหาหนึ่งหกหกเก้า ออกกระจกข้างๆเขาครับ
อืม
กระจกข้างๆเขา
ไม่ถึงคันกระบะ
ก็เดินหาหนึ่งหกเก้าหกเก้าถามว่ามีใครเจ็บไหมผมก็ไม่ทันได้รู้ว่าเจ็บไม่เจ็บบอกว่ามาดูแล้วกันครับผมก็บอกแค่นั้นแหละแล้วก็กู้ภัยมา
แล้วพี่ได้ถามคนขับไหมว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ได้เขาว่าเขาหลับหรือเขาลื่นหรือเขา
ผมจะบอกว่าพี่ขับเร็วนะเขาบอกผมขับเร็วเหรอแต่พอเห็นในในในคลิปแล้วก็ว่าเขาขับเร็วแล้วถนนมันลื่นครับตรงนั้นถนนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหลังเต่าพอขับแล้วมันแวบแวบถ้าขับเร็วๆนะครับ
กับช่วงเมื่อเช้ามีฝน
มีฝนครับมีฝนตกมาก็พอสมควรนะซ่าเดียวเลย
อืม
พอพอได้อยู่แล้วครับแต่ว่าไม่ได้แบบตกซ่าใหญ่อะไรมากมายครับแบบ ก็เปียกอะถนนกำลังแบบลื่นเลยแหละครับ
แล้วนี่อาจารย์